สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่บทเรียนที่ ห้า ของศิลปะพิธีกรนะคะ บทเรียนที่ ห้า นี้เราว่าด้วยเรื่องเทคนิคการใช้เสียง ภาษาและการใช้ไมโครโฟนค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของบทเรียนที่ ห้า นี้นะคะ ก็เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้รู้จักเทคนิคของการใช้เสียง การเลือกใช้ภาษาที่สื่ออารมณ์ต่างๆ แล้วก็การใช้ไมโครโฟนนะคะสำหรับพิธีกรค่ะ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะสามารถประยุกต์ใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อการเป็นพิธีกรมืออาชีพที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ และเช่นเคยนะคะ อาจารย์วุฒินันท์กันทเตียนนะคะ เจ้าของรายวิชานี้นั่งอยู่กับดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิ
สวัสดีครับอาจารย์เดีย
ค่ะว่าด้วยเรื่องเทคนิคเนาะ
ครับ
มีเทคนิคต่างๆ ที่ผู้ที่จะเป็นพิธีกรมืออาชีพ ต้องรับรู้รับทราบแล้วก็ต้องพึงระวังนะคะ จะมีเทคนิคอะไรบ้างที่ที่อาจารย์วุฒิอาจจะเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ ที่ต้องคำนึงถึงว่าด้วยเรื่องของเทคนิคการใช้เสียงก่อนค่ะ
เรื่องน้ำเสียงเนี่ยมีการวิจัยในต่างประเทศแล้วว่าเสียงคืออาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับนักพูด
อ๋อใช่ค่ะ
นะครับ ก็เหมือนกับนักรบนะที่จะต้องมีอาวุธเป็นของตัวเอง แต่การใช้เสียงเนี่ยเทคนิคหรือว่า ศิลปะในการใช้โดยธรรมชาติของเสียงของคนเราก็จะมีเสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงสูงเสียงต่ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในในแง่ของ เรื่องเสียงเนี่ยเราจึงต้องเรียนรู้เหมือนนักดนตรีเหมือนนักร้องที่จะต้องรู้ว่าโมโนโทนเป็นยังไงเสียงสูงเป็นยังไงเสียงต่ำเป็นยังไงเพราะมันจะสะท้อนถึงอารมณ์ของผู้ฟังด้วย
ค่ะ
ชนิดงานประเภทนี้ควรจะใช้แบบเสียงให้เป็นธรรมชาติแบบไหนใช้เสียงสองไหมอะไรอย่างนี้ใช้เสียงสามไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นนักพากย์
เสียงแบบไหน ค่ะ ใช่เพราะบางทีเราไม่รู้ตัว
ใช่ฮะถ้าเป็นนักพากย์ก็จะมีเสียงสองสามสี่ห้าถูกไหมฮะเป็นเสียงคุณพ่อคุณตาคุณยายใช่ไหมแต่พิธีกรเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างน้อยที่สุดก็คือใช้เสียงแค่ให้มีความเหมาะกับงานเช่นถ้าเราไปเป็นศาสนพิธีกรในงานศพ
อืม
เสียงก็คงจะไม่ แสดงความยินดีปรีดา <laughs> ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องทำเสียงหวือหวามากค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นงานเกษียณอายุราชการหรือว่างานต้อนรับหรืองานแสดงความยินดีหรือว่าได้รับโอกาสในตำแหน่งใหม่ๆก็จะมีเสียงความยินดีปรีดาใช่ไหมฮะ
อืมเพราะเสียงก็สื่ออารมณ์
อย่างนี้เป็นต้น ใช่ครับ
สื่อความรู้สึกแล้วก็เหมือนกับส่งถึงอารมณ์ให้กับงานได้
อ่า
นะคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็จะบอกให้ท่านผู้เรียนได้ทราบดังนี้ว่าโดยเชิงเนื้อหาเนี่ยเสียงถ้าเสียงทุ้มมันหมายถึงอะไรเสียงต่ำมันหมายถึงอะไร
อืม ค่ะ
เสียงทุ้มนะฮะก็คือนุ่มนวลแบบเป็นเสียงพระเอกนางเอกนะฮะอ่าถ้าเสียงแหลมเสียงสูงมันก็เหมือนกับเสียงที่คนเขาแสดงละครเวทีอ่ะ ใช่ไหมครับแบ่งเป็นเสียงคนนั้นพากย์เป็นเสียงคนนี้ใช่ไหมครับนี่เสียงดังก็คือถ้าดังในระดับพอดีไม่ใช่ดังแบบตะโกนเพราะการเป็นนักพูดคำว่าพูดดังให้ไว้เนี่ยไม่ได้หมายถึงตะโกนนะดังให้พอดี
ค่ะ อืม
นี่คือต้องพูดเสียงดัง
แต่บางคนบอกว่าเราเป็นคนระดับเสียงคือเสียงเบาอยู่แล้วอะค่ะพี่วุฒิเคยเจอไหมคะอาจารย์วุฒิเคยเจอคนแบบนั้นทำยังไงคะ
อือฮึ ใช่ครับ เพราะถ้าถ้าเสียงเบาอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปกระซิบเจ้าหน้าที่ backstage นิดหนึ่งว่าโทนเสียงของเราเป็นอย่างนี้นะถ้าเราพูดเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม volume ให้กับเราด้วย
อ๋อ
แต่โดยเฉพาะการทำหน้าที่เป็นพิธีกรคู่เนี่ยนะฮะถ้าคนหนึ่งเสียงต่ำคนหนึ่งเสียงสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยดู
ใช่
balance กันด้วยการเลือกการทำหน้าที่พิธีกรก็เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงของทั้งคู่ด้วย
ให้เหมาะสมกันด้วย
ให้เหมาะสมกันนะฮะ
โอเคค่ะ
นะเสียงเบา ก็คือเบาจนแบบอยู่ในลำคออันนั้นคือเสียงเบานะฮะเสียงปกติก็พูดแบบเป็นธรรมชาติเสียงพูดแบบคนที่สามก็อย่างที่บอกแล้วว่าเราอาจจะเป็นพูดเป็นอาชีเสียงหล่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั่นคือเสียง คืออาวุธที่สำคัญที่สุดของการทำหน้าที่เป็นนักพูดการทำหน้าที่เป็นพิธีกร
อืม ค่ะ
นี่คือความสำคัญของมัน
นั่นคือเทคนิคการใช้เสียงนะคะแล้วว่าด้วยเรื่องเทคนิคของการใช้ภาษาให้มันสื่อกับอารมณ์อะคะ
อืม ครับ อ่าเรื่องภาษามันต้องคู่กันกับเสียงเนาะเพราะว่า ภาษากวี หรือภาษาพรรณนา
อืม
โวหาร
อืม
การอ่านบทกลอนบทกวีก็เป็นเทคนิคหนึ่งสำหรับนักพูดหรือพิธีกรฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้างความรู้อาจเรียนทันกันหมดยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้รือไหวคือเราอ่านตามปกติ
ค่ะ
การใช้ภาษาแบบนี้ไม่ใช่รีบพูดให้จบ ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณผิวบ้างก็ผิดอีก อะไรที่เป็นภาษาโคลงกวีก็ต้องอ่านตามนั้นกลอนแปดอ่านยังไงโคลงโลกนิตอ่านอย่างไรกาบยานีอ่านอย่างไรนะวสันตดิลกอ่านอย่างไร นะคือการใช้ภาษาเนี่ยนอกจากจะภาษาในกวีแล้วก็ยังเป็นภาษาที่อาจารย์เดียบอกว่ามันต้องสื่ออารมณ์อะ
ใช่ค่ะ
งานมงคลสมรส
อืม
เราควรจะใช้โทนเสียงแบบไหนภาษาที่ใช้เป็นภาษาแบบไหนเป็นภาษาที่สวยงาม ต้องเลือกภาษาที่เหมาะกับงานนั้นด้วย
โอ้อันนี้สำคัญมาก
พิธีกรต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม
ใช่
พิธีกรมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งตอนต้นที่เราได้พูดถึงบทเรียนที่ผ่านมาก็คือต้องไม่หยุดที่จะฝึกและเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ
ค่ะ อืมอันนี้ก็สำคัญมากนะคะเป็นเป็นทักษะที่สำคัญของการเป็นพิธีกรเลยคราวนี้เรารู้ถึงเทคนิคการใช้เสียงเรารู้ถึงการเทคนิคการเลือกใช้ภาษาแล้วเรามีอีกเทคนิคหนึ่งคือเทคนิคที่ว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ
ใช่ครับ อือฮึ อืม
ไมโครโฟนค่ะอุปกรณ์คู่ตัวเราเนี่ยนะ
ครับเหมือน ที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไมโครโฟนแบบนี้เราเรียกว่าไมโครโฟนที่สามารถรับได้สามร้อยหกสิบองศาเสียงจะมาทางไหนก็ได้หมด
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับอันนี้จะชัดเจนเดี๋ยวตอนที่เราจะสาธิต
มีชุดสับ
ถ้าไมค์ wireless ใช้แบบไหน ถ้าไมค์ลอยถือแบบไหน
ค่ะ
นะครับถ้าไมค์ขาตั้งโพเดียมใช้อย่างไร ไมค์ขาตั้งตรงยืนพื้นทำอย่างไร
ใช่เพราะมีไมค์หลายรูปแบบมาก
อันนี้ ใช่ครับ
ซึ่งบางทีพิธีกรก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันนี้
อ่า
ทำหน้าที่พิธีกรจะเจอไมค์แบบไหน
ครับผมในงานนั้นๆนะฮะแต่ข้อควรระวังและข้อที่ไม่ควรทำให้งานมันเสียบรรยากาศในเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์มีข้อห้ามและก็ข้อพึงระมัดระวังอย่างเด็ดขาดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่หนึ่งถ้าเราจะ test ไมค์ ถ้าหากว่างานนั้นเป็นงานที่มีการใช้ไมโครโฟนในราคาเป็นแสนเป็นล้านขึ้นไป
อืม
ถ้าเราจะ test โดยการเคาะตัวคอยหรือตัวไอ้รับเสียงเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะพังเลยนะฮะห้าม
ค่ะ อ๋อ
test เสียงโดยวิธีการเคาะปุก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 
หลายคนไม่ทราบนะคะ
ไม่ทราบนะฮะ
หลายคนชอบ test เสียงอย่างนั้นนะคะ
เอา test ด้วยเคาะก่อน
เคาะก่อน
นะฮะอย่างที่สองก็คือเป่า
อา
เป่าใส่ไมโครโฟน
ไม่ได้
ไม่ได้และมันไม่สุภาพ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ว่าที่ว่าไม่ได้ด้วยคือมันไม่สุภาพบุคลิกภาพไม่ดี
อืมไม่ควรทำค่ะ
พุบพุบพุบอะไรเงี้ยหรือใช้ไมโครโฟนในระดับการเป็นนักพูดกับนักร้องจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ถ้านักร้องเขาก็จะใช้ไมโครโฟนเพื่อให้เสียงมันพุ่งลง
ค่ะ
นะอาจจะใช้ปิดบังจมูกนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนักพูดก็ต้องลดระดับไมค์ลงมาอยู่ปลายคางอยู่ใต้คางอย่างนี้เป็นต้นนะฮะการใช้ไมค์จึงเป็นเหมือนอาวุธว่าเราจะใช้อาวุธแบบไหนเป็น
อืม
เอ็ม สิบหก ต้องใช้แบบไหนอาก้าต้องใช้แบบไหน
อืม
นะฮะใช้ลูกระเบิดลูกเกลี้ยงหรือต้องทำอะไรเงี้ยคือเหมือนกันเช่นเดียวกัน
แตกต่างกันไป
ถ้าเราบอกว่านักรบต้องใช้อาวุธเป็นนักพูดต้องใช้ไมโครโฟนเป็น
อ๋อ ใช่ อันนี้เป็น ก็เป็นอาวุธข้างกายของพิธีกรมืออาชีพเลยนะคะ
ใช่ใช่เลย
ค่ะ
ครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้ไมโครโฟนเริ่มตั้งแต่การจับระดับไมโครโฟนสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษก็ตามแต่ถ้าเราจับไมโครโฟนเนี่ยต้องจับให้ในระดับที่มันพองามเหมาะสมอาจจะเป็นนิ้วโป้งนะฮะจับในระดับที่เหนือลงไปหรือจะจับในระดับมือทั้งคู่กำไว้แต่ไม่กำกันแน่นเหมือนกำวัสดุนะจะต้องกำแล้วให้มันมี
อืม
นิ้ว
รีแลกซ์หน่อย ผ่อนคลายหน่อยค่ะ
รีแลกซ์นิดนึงผ่อนคลายนิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับและระดับไมค์ที่จะพูดต้องอยู่ใต้คาง
อืม
นะต้องอยู่ใต้คางไม่ไปอยู่ในระดับเอวหรือไม่ไปอยู่เหนือปาก ถ้าเป็นไมค์สายข้อสำคัญที่สุดก็คือห้ามม้วนสายไมค์
อาใช่
นะฮะถ้าจับไมโครโฟนให้มันพอเหมาะพอดีเช่นเดียวกันระดับก็เหมือนกันแต่ข้อห้ามก็คือไม่ม้วนสายไมค์ไปด้วย
ค่ะ
การใช้ไมค์ขาตั้งนี้จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับมีทั้งไมค์เอนสี่สิบห้าองศาหรือว่าไมค์ขาตั้งตรง
ค่ะ
วัสดุที่ประกอบขึ้นกันเป็นขาไมค์เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นเกลียวดังนั้น เราต้องเรียนรู้เรื่องการบิดซ้ายคลายเกลียวบิดขวาเข้าหาเกลียว
ค่ะ
ก็คือล็อกนั่นเองนะข้อสำคัญคืออย่าเปิดสวิตช์ก่อนที่จะปรับไมโครโฟน
อืม ใช่ ไปไปปรับไมโครโฟนตอนมีเสียงขึ้นมาค่ะ
ใช่ครับ อ่าแล้วเราจะเห็นว่าการจัดระดับหรือว่าการปรับระดับของขาไมค์เนี่ยต้องให้ไมโครโฟนอยู่ในระดับใต้คางเช่นเดียวกัน หน้าที่พิธีกรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือทำทำหน้าที่บนโพเดียมไมค์ที่อยู่บนโพเดียมกับไมค์ลอยที่เราจะใช้กับโพเดียมมันจะมีสองแบบด้วยกันเนาะแต่พิธีกรที่จะสวยงามที่สุดคือถ้าเราใช้โพเดียมนั้น เราต้องวางตำแหน่งของเรากับโพเดียมให้มันพอดีถ้าใช้ไมค์ที่อยู่กับโพเดียมแล้วเนี่ยมือทั้งสองของเราควรจะประสานไว้ทางด้าน หน้าของเรา
อ๋อ
ห่างจากโพเดียมสักเล็กน้อย
อ้าวแล้วถ้าเรายืนห่างจากโพเดียมมันก็จะทำให้เสียงมันมีปัญหาไหมคะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคของพิธีกรมักจะไม่นิยมใช้ไมค์ที่โพเดียม
อืม
นิยมที่จะใช้ไมค์ลอยแยกต่างหากจากโพเดียมแต่ยืนห่างระยะจากโพเดียมเล็กน้อยพองามพิธีกรคู่และต้องใช้โพเดียมสิครับ
โอ้อันนี้ลำบากมากเลยค่ะ
ลำบากมากเลยจะทำยังไง
ให้ภาพออกมาสวยด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นพิธีกรหญิงพิธีกรชายที่ใช้โพเดียมเนี่ยต้องวางตำแหน่งของตัวเองให้มันพอดี
อืม
อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา การเริ่มต้นของพิธีกรเริ่มตั้งแต่การเดินมาที่เก้าอี้ที่จะนั่งนะครับเราจะหันหน้าไปทางผู้ชมไม่หันหน้าเข้าหาเก้าอี้แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราพร้อมนั่งแล้วนั่นคือการให้น่องเนื้อน่องสัมผัสกับเก้าอี้ พอสัมผัสแล้วเราก็จะรับรู้ได้ว่าเราพร้อมจะนั่งเราก็นั่งลงในเศษสามส่วนสี่ของเก้าอี้พร้อมการจัดตำแหน่งของตัวเองการจัดตำแหน่งของตัวเองของเก้าอี้มีสองตำแหน่งคือนั่งตรงเก้าอี้และนั่งเฉียงมุมกับเก้าอี้เช่นเดียวกับการทำหน้าที่เป็นพิธีกรชายเมื่อต้องนั่งที่เก้าอี้ครับเมื่อเราเดินไปแล้วไม่ควรที่จะหันก้นเข้าหาผู้ชมนะครับเราต้องหันหน้าไปทางผู้ชมอยู่ตลอดเวลาแล้วขยับนะฮะเท้าทั้งสองไปที่เก้าอี้พอน่องเท้าสัมผัสกับเนื้อของเก้าอี้เราก็รู้ว่าเราพร้อมนั่งแล้วดังนั้นพิธีกรชายก็สามารถนั่งให้มันพอดีนะครับแต่การนั่งเศษสามส่วนสี่ของพิธีกรชายหรือพิธีกรหญิงก็ดีจะมีความแตกต่างกันตรง ถ้าพิธีกรชายสามารถที่จะวางเท้าคู่ขนานไปทางด้านหน้าได้เลยแต่สุภาพสตรีจะต้องเฉียงหรือว่าเอียงตัวเองไปด้านซ้ายหรือด้านขวาให้มันเหมาะกับเนื้อที่ของงานนั้นพอดีเลยนี่คือข้อแตกต่างของการทำหน้าที่พิธีกรในขณะที่ต้องนั่ง เรื่องภาษาไทยถือว่าเป็นสมบัติของชาติเนาะถึงกระนั้นความเป็นมืออาชีพของพิธีกรต้องเรียนรู้และต้องฝึกฝน การใช้คำภาษาไทยที่ฟุ่มเฟือยการใช้ภาษาไทยตามลำดับชั้นลำดับศักดิ์ก็มีความสำคัญมากเลยดังนั้นคำพูดใดที่ควรจะใช้กับพระคุณเจ้าหรือพระสงฆ์คำพูดใดที่ควรจะใช้กับบุคคลทั่วไปอย่างนี้เป็นต้นครับอาจารย์เดีย
ใช่เพราะบางงานนะคะเราก็เหมือนกับนิมนต์พระคุณเจ้า
อืม
มาในงาน
จะใช้คำว่านิมนต์จะใช้คำว่านมัสการจะใช้คำว่ากราบเรียนหรืออะไรยังไง
ใช่
หลายท่านใช้คำว่ากราบนมัสการอย่างนี้เป็นต้น
ใช่แล้วผิดหรือถูกคะอาจารย์วุฒิ
มันมันมีทั้งสองกิริยาใช้พร้อมกันไม่ได้ใช้สำนวนโวหารกวีโวหารภาษิตโวหารถ้ามากเกินไปก็ไม่เหมาะไม่ควรต้องให้พอดี
ไป ค่ะ
นะฮะความห่วงใยของเรื่องภาษาไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่อดีตเนาะโดยเฉพาะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือนมสท่านเคยประพันธ์เอาไว้ว่าสงสารคำทำการมานานแล้วดูไม่แคล้วตาไปในหนังสือมันถูกใช้หลายอย่างไม่วางมือแต่ละมื้อตรำตรากยากเต็มทีตำรวจเห็นโจรหารทำการจับโจรมันกลับวิ่งทะยานทำการหนี ทำการป่วยเป็นลมล้มพอดีทำการซีจีนหมายว่าตายเอ่ยนี่คือภาษาไทยที่น่าห่วงใย
คือเราใช้คำฟุ่มเฟือยเกินไป
ใช่ครับ ดังนั้นนะครับท่านที่กำลังฝึกฝนในเรื่องของการใช้อุปกรณ์หรืออาวุธประจำกายต้องให้มีความรอบรู้และรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อมาคือการใช้เสียงที่มันเหมาะกับงานชนิดของงานเสียงดำเสียงดังเสียงต่ำเสียงทุ้มเสียงสูงเสียงแบบไหนและเสียงที่ใช้ภาษาพูดทั่วไปเสียงที่ใช้พูดกับบทกวีบทโคลงต่างๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องคำนึงถึงครับ
ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเทคนิคต่างๆที่ได้เรียนในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้เสียงเทคนิคการใช้ภาษาและก็เทคนิคการใช้ไมโครโฟนนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เรียนไม่มากก็น้อยนะคะค่ะบทเรียนที่ห้านี้นะคะก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะพบกันใหม่ในบทเรียนที่หกครั้งหน้าค่ะขอบคุณค่ะ